นะเจ้าคนเสื้อแดงเจียงไฮ้นะเจ้า ก็ ขอบอกกล่าวคุณจตุพรนะเจ้าว่าขอให้ คุณหยุดในพฤติกรรมนะเจ้าหยุดในพฤติกรรมนี่เลยนะเจ้าเพราะว่าบ่อั้นคุณจะบ่มีตียืนนะเจ้าเพราะว่าคนเสื้อแดงนะเจ้า คนเสื้อแดงเจียงไฮ้แต่ก่อนนี่ฮัก ฮักนับถือศรัทธาคุณขนาดนะเจ้าคุณตู่จตุพรแต่ช่วงระยะหลังๆนี่นะเจ้าคือมันเหมือนกับคุณเนี่ยจะจะเลยเถิดนะเจ้าเลยเถิดก็เฮากับบอกว่าคุณไปกินอะไรอย่างที่สำแดงมาถึงได้เลยเถิดขนาดนี้นะเจ้าเพราะฉะนั้นขอฝากบอกให้คุณหยุดพฤติกรรมนะเจ้าก่อนที่คุณจะไม่มีที่ยืนนะเจ้าขอฝากไว้แค่นี้นะเจ้า
เชิญคนต่อไปนะ
คำกร ถึงไอ้ตู่ คนชื่อตู่ทำดีแต่ขี้แพ้ ไม่แน่วแน่อุดมการณ์พานหักหลัง ฝีปากดีแต่ใจคดหน้าชิงชัง คือสตังเป็นพระเจ้า เขาซื้อตัว ท่านกักกี้มีพระคุณหนุนเชิดหน้า แต่กลับมาทรยศขี้ลดหัว ไม่สำนึกถึงบุญคุณหลงเมามัว เห็นแก่ตัวประโยชน์ตนหน้าชิงชัง คนเสื้อแดงขอประนามสาปแช่งนักชัด ไอ้หอกหักทรยศคนหักหลัง ตกนรกหมกไหมไอ้สังคัง นรกสั่งมึงเชกเช่นเป็นเดนคนจากคนเสื้อแดงเชียงรายครับ
สามนิ้ว
ที่มีอุดมการณ์และ ยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับอย่างกรณีที่ท่านจตุพร เมื่อก่อนเคยเป็นนักสู้เป็นแกนนำต่อสู้ร่วมกับคนเสื้อแดงทั่วทุกภาค ทั้งประเทศเนี่ยนะครับแต่ละคนก็ยอมรับว่าเป็นนักสู้อยู่แนวหน้าคนหนึ่งที่คนเสื้อแดงเชียงรายก็ยอมรับแต่บัดนี้ตามที่ได้เห็นคลิปหรือกระแส ข่าวที่ท่านออกมาโจมตีบุคคลที่มีบุญคุณต่อท่าน ท่านคนเดียวนะครับ ที่เคยเป็นนักสู้และท่านเนี่ยแหละก็เคย ไปติดคุกติดตารางแต่แล้วท่านก็รวยกว่าคนอื่นหมดนะครับนักต่อสู้ทั้งหลายนะครับไม่มีใครที่จะได้ดิบได้ดีเท่ากับท่านแต่มาปัจจุบันนี้ท่าน ได้กลับ ไปอยู่คนละขั้วกับฝั่งประชาธิปไตยในฐานะที่ผมเป็นคนเสื้อแดงเชียงราย เห็นแล้วก็หดหู่ใจ ยอมรับไม่ได้ที่จะให้ท่าน เป็นผู้นำหรือผู้ ชักจูงมวลชนคนเสื้อแดงต่อไปได้ก็ขอฝากตัวท่านนะครับ ว่าถ้าคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ท่านเป็นคนที่ว่า เห็นขี้ดีกว่าไส้นะครับนี่ผมพูดจริงๆนะครับครับสำหรับผมก็ขอฝากพี่น้องคนเสื้อแดง ช่วยกันจดจำบุคคลคนนี้ไว้ตลอดไปนะครับ
เชิญข้างหลัง
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศไทย วันนี้คนเสื้อแดงของจังหวัดเชียงราย ได้มาพบปะ และมาตกลงกันว่า หลังจากที่คนเสื้อแดงจังหวัดเชียงรายได้รับคลิปของคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือว่าไอ้ ตู นะครับ คนเสื้อแดงได้ฟังไอ้ตูแล้ว บ่ค่อยจะสบายใจ นะครับ เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเชียงราย นะครับ จึงมารวมตัวกันเพื่อที่จะแถลงโต้ตอบกับไอ้จตุพรพรหมพันธ์ นะครับจตุพรพรหมพันธ์ ไปทรยศต่อคนที่มีบุญคุณ ของมัน นั่นก็คือคุณทักษิณ นะครับ และก็มาทรยศต่อคุณยิ่งลักษณ์ จากนั้นก็มาทรยศต่อพรรคเพื่อไทย นะครับวันนี้ คนเชียงรายจึงอยากจะขอโต้ตอบ กับคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือไอ้ตูว่าคุณเนี่ยเป็นคนแบบนี้บ่เหมาะสมที่จะมาเป็น แกนนำ ของคนแสดงอีกต่อไป ของการเรียนเชิญคนต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ ที่เป็นคลิปของ นายจตุพรพรหมพันธ์นะผมก็ได้ดูแล้วนะฮะ ผมมองอย่างนี้นะว่า คุณจตุพรพรหมพันธ์นะเมื่อก่อนเราต่อสู้ร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหลถ้าเปรียบแล้วเขาก็เหมือนแม่ทัพนะฮะพวกผมก็เหมือนกับพลทหารนะฮะ เราก็สู้มาด้วยกันพวกเรา ผมอยากให้คุณจตุพรกลับย้อนไปคิดตอนพวกเรา ที่ตายในสนามรบบาดเจ็บพิการติดคุก บางคนต้อง ลี้ภัยนะครับ เราถือว่าโชคดีที่เรายังมีวันนี้นะฮะ แต่เมื่อคุณออกคลิปมาอย่างนี้ ผมเคยติดตามสมัยจำได้ไหมครับความจริงวันนี้รายการความจริงวันนี้ สามเกลอนะฮะ วาจา อะไรนะฮะ ที่คุณมีสโลแกนว่า วาจาจริงย่อมไม่ตายนะฮะ อมตังวาจาอมตังนะครับอะไรทำนองเนี้ยผมยังจำได้พวกคุณใส่เสื้อแดงร่วมกันจัด ระดมคนเสื้อแดงพวกเราก็ตามคุณ ความจริงวันนั้นกับความจริงวันนี้มันคนละเรื่อง วันนี้คุณไปนั่งจัดรายการกับคนที่คุณต่อสู้กันมาตลอด คุณไปอยู่ฝ่ายเขา ผมยอมรับว่าคุณไม่มีมีวาทศิลป์ แต่คุณน่าจะดึงเขามาอยู่ฝ่ายเราไม่ใช่ว่าคุณให้เขาดึงไปอยู่ฝ่ายเขา แล้วคุณมาเผาบ้านตัวเอง คุณระเบิดมาโยนใส่บ้านตัวเองแบบนี้ ผมว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ